ใบเฟิร์นรับนายเกร็งพาไปไหว้พ่อฝากตัวเป็นเขย หวานไม่แผ่วต้องยกให้คู่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับนายณภัทรมีช็อตหวานๆฟินๆให้แฟนๆได้ยิ้มตามตลอดก่อนหน้านี้สาวใบเฟิร์นเพิ่งพานายไปไหว้พ่อของตนเองเนื่องในวันพ่อจนหลายคนแซวกันไม่หยุดว่าไปฝากตัวเป็นว่าที่ลูกเขยอะเปล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ใบเฟิร์นเผยว่าวันนั้นนายเกร็งเล็กน้อยมีถามว่าต้องทำตัวยังไงแต่สุดท้ายพอเจอกันก็คุยเล่นปกติบอกเป็นโอกาสวันพ่อแล้วนายว่างพอดีเลยชวนมาไหว้ด้วยกันด้านพ่อตนมีอวยพรยาวให้นายดูแลสุขภาพและอวยพรให้ประสบความสำเร็จในงานแต่ไม่ได้ฝากฝังลูกสาวนายเองก็อวยพรพ่อยาวเหมือนกันไม่ได้แซวฝากตัวเป็นว่าที่ลูกเขยพ่อแค่บอกให้นายเป็นลูกชายอีกคนขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ